โอเค
ไม่ไปสอนอไหนครับ
ไปด้วยกันเลยครับไปน้องขับเลยน้อง
ไม่
อันนี้กุญแจรถอยู่ที่พี่เหรอ
อันนี้ต้องไปสอนอไหนเนี่ย
ใช่ใช่ สอนอภูธรครับสอนอภูธรเจอกันสอนอภูธรก็ได้
ใช่ครับใช่ครับ
ZBK กระเป๋าอะไรน้อง
403
ถูกเบอร์ถูกอันไหมวะถูกละ ZBK
144อ่ะ
ให้เราให้ เคสจากบ้านนครบาลกำลังกับสนภูธรทำคดีนะครับ
อืม อืม ง่วงเลยแบบ
เดี๋ยวเพิ่งชมนะพี่
ได้ได้ เอามาวางข้างในก่อนก็ได้น้อง นครบาลเอากลับมาสอนอหมดแล้วครับ
ชุบเออผมว่าไอ้แหละไอ้เหี้ย ชุบเออ
กำลังคิดอยู่ว่าถ้าเป็น
ไม่ก็คิดอะไรชุบก่อน
ถ้าเขาไม่มีหลักฐานมันจะโดนทะเลาะวิวาททั้งสองฝ่ายถ้าคุยกันไม่ลงคนฝั่งนี้จะโดนในนี่ด้วย
ชุบ ชุบก่อน ชุบ
บุกรุก
บุกรุก
โอ้โห
เดี๋ยวลองเรียกเขามาดู
ชุบ ชุบก่อน โอ้โหขอพูดไม่ได้ด้วยประเด็น ชุบชุบก่อนดิเฮ้ยตลอ
อันนี้เราผู้เสียหายใช่ไหมพี่
ใช่ครับ เราประกาศเรียกผู้เสียหายแป๊บนึงครับ
ได้ได้
ชุบก่อนที่มึงรอผู้เสียหายมึงชุบกูก่อนเลยกูนอนจนกูเหลือ30 นาทีแล้วเนี่ยเฮ้ย
คุณโจขออนุญาตประกาศตำรวจนะครับ
เออกูขอติดแล้ว อันนี้ไม่ชุบก่อนเหรอครับเนี่ย
ชุบเลยครับชุบเลยชุบเลย
โอเค
ท่านนายพลผมโอ้โห เมื่อกี้ยังอยู่หน้าสอนออยู่เลย
ยังชวนไปตีอะไรนะรถขนเงินอยู่เลย
เออ
กระเป๋า51ครับ
บินเลยครับ
403 ครับ
ได้ครับ
โทรศัพท์ไม่มีอ่ะ
อันนี้มีอะไรเหรอครับตลอ
โอ้มาสอนอไหมครับเนี่ย
403 ครับ
ใช่ครับมีอะไรเหรอครับอันเนี้ย
เจ้าบ้านเขาแจ้งบุกรุกนะครับไปสลบที่บ้านเขา
ไม่ใช่403ครับ
ใช่ครับผมไปบุกรุกบ้านเขาเหรอ
ใช่ครับ ผมไม่ได้ไปบุกรุกบ้านเขานะครับ
ใช่ครับ
มี
เดี๋ยวใส่บิลนะครับ
แล้วคุณไปอยู่บ้านเขาได้ไงเนี่ย
รูปหลักฐานไหมครับ มีรูปหลักฐานไหมครับผม
ใส่บิลเลยครับหมอ
แล้วคุณ
ไม่รู้เลยว่าผมไปบุกจริงวะเนี่ย
คุณไปโผล่บ้านเขาได้ไงอะ
เรียบร้อยครับ
ผมก็ไม่รู้เนี่ยว่าผมไปโผล่จริงหรือเปล่าอ่ะมีหลักฐานไหมครับ พวกแบบรูปอ่ะ
ผมมีพยานครับมีหมอมีตำรวจเนี่ย
เออมีพยานไม่ต้องมีหลักฐานนะครับ
ผมไม่มีเหตุจำเป็นที่ต้องโกหกอะไรคุณอยู่แล้วครับ
แล้ว
ก็คือไม่ต้องมีหลักฐานนะสรุปก็คือไม่ต้องมีหลักฐานใช่ไหม
ผมเดินไปเจอคุณสลบอยู่ตรงนั้นนะผมเห็นแล้วครับ
จะ ได้ไม่รู้นะครับจะได้รู้นะครับว่าไม่จำเป็นต้องมีหลักฐาน
ผมเป็นคนไปเอาศพคุณมาเองนะผม
แต่ก็ผมถามไงผมไม่ได้ถามว่าใครเอาศพผมมาผมถามว่าไม่จำเป็นต้องมีหลักฐานใช่ไหม
ไม่
ไอ้ถ้าเจ้าหน้าที่เห็นขนาดนี้มันไม่ต้องมีหลักฐานครับ
อืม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  แต่ปกติผมเห็นเขา
แล้วมีคนโดนห่อปงห่อเปป่ะครับ
หอบไปอันนี้ผม เห็นแค่คุณเนี่ยคนขวาสุด ถ้าอยู่ในสภาพหอบเปจะไม่โดนบุกรุกคนเดียวครับ
อืม อืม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  ถ้าผมจะไป
อันนี้คุณพอจำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่ครับ ผมไม่มีความจำเป็นต้องไปบุกรุกบ้านเขานะครับเอาจริงๆแล้วอะ
แต่คุณสลบในบ้านเขาไง
นั่นน่ะสิ
เออเราไม่ได้มีเรื่องเลยกับนครบาลแล้วนครบาลเขามาแจ้
ใช่ครับเราไม่ได้มีเรื่องอะไรกับนครบาลเลยนะครับ
เออ
แล้วจะ
งจับเราบุกรุกบ้านได้ไงวะ
ใช่พี่
เออ เดี๋ยวนครบาลอยากมี
แล้วคนแจ้งอ่ะอยู่ไหนอะครับ
คนแจ้งเอาคนแจ้งอยู่นี่ครับ
เออแล้วไปแล้ว
คนแจ้งเขาอยู่ที่บ้านนะครับ
อ้าวคุณไม่เรียกมาล่ะแล้วอยู่ดีเขามาแจ้งจับผมเนี่ย
ไม่ก็คนสลบในบ้านเขาเขาแจ้งได้เลย
อันนี้นครบาลหรือเปล่าครับ ใช่ไหม
มาถึงคนไหนอะ
ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับนครบาลนะครับเอาจริงๆแล้วอะ
นั่นแหละแต่คุณไม่มีแต่ถึงคุณไม่มีเขาอะแต่คุณไปสลบในบ้านเขาอะ
แต่ มันก็ได้ครับก็ได้
ครับผม
ไหนอะผมเรียกมาแล้วเนี่ยเมื่อกี้ผมเห็นคุณประกาศอยู่เนี่ย
ประกาศแล้วผมรออยู่
นี่คุณรอใครมาครับ
คือที่เจ้าบ้านผมแจ้งมาก็คืออันเนี้ยเจ้าบ้าน
เนี่ยครับแล้วสรุปคือ คุณแจ้งผม
แจ้งจับผมทำไมครับ
ใช่คุณแจ้งผมมาครับเนี่ย
มาเขตบ้านผมหรือเปล่าครับ
อ่ะแล้วผมไปทำอะไรให้คุณหรือเปล่า
เออผมทำอะไรให้คุณหรือเปล่าวันเนี้ย
ก็คือคุณจะแจ้งจับพวกผมใช่ไหมสรุป จะได้รู้ ว่าไม่มีปัญหาอะไรกันก็จะแจ้งจับ
อืม
แล้วถ้าคุณมานอนในบ้านผมบ้างก็อย่าร้องแล้วกันนะ
เอาตามนั้นอ่ะจะจับก็จับครับ
นครบาลว่าไงครับ
อันนั้นผมไม่แจ้งบุกรุกแต่ว่า คดีปล้นอ่ะ
แล้วก็แจ้งไปเลยครับแจ้งไปเลยผมปล้นใครครับ
เอ้า
แล้วปล้นอะไรอ่ะผมปล้นคุณปะผม
ผมปล้นใครอ่ะ
ไอ
ปล้นใครอ่ะ
ไม่ก็คือ
ตัวของคดีปล้นอ่ะถ้าจะทุกข์เขาไม่มาแล้วจะทุกข์ถึงจะทุกข์มาถ้าเขาไม่มีหลักฐานผมก็ทำอะไรไม่ได้ก็คือตอนนี้จะทุกข์ไม่มาอยู่ที่ว่าแจ้งบุกรุกหรือเปล่า
เออแล้วผมไปปล้นใครอ่ะ อันเนี้ย หืม ผมไปปล้นใครครับถ้าบอกว่าผมปล้นเนี่ยขอหลักฐานด้วย
ถ้าคุณจะแจ้งจับผมรู้ว่าแจ้งได้ครับแจ้งได้เสมอแต่ถ้าเกิด เวลาคุณมานอนบ้านผมบ้างอ่ะ ก็อย่าโวยวายแล้วกัน เพราะว่าผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณนะทีแรกอ่ะ แต่ถ้าอยากมีก็มีได้
แล้วจับไปเลยแล้วก็จับไปเลยแล้วกันอ่ะ อ่าก็จับไปเลย จบจบ
นครบาลแจ้งนะครับ
แจ้งมาเลยก็ได้ครับ
โอเคครับ อันนี้จะรอผู้เสียหายไหมครับเรื่องปล้นหรือถ้าไม่ก็
เรื่องอะไรครับ ผู้เสียหายเรื่องอะไรครับผมไปปล้นอะไรอะครับ
ผมปล้นอะไรครับตำรวจ
อืมผมปล้นอะไรหรือเปล่า
คือมีคนเขาแจ้งมาว่า
ผมหรือเปล่าที่โดนปล้นเนี่ยในตัวผมไม่เหลืออะไรเลยเนี่ย
ไม่เหลืออะไรเลยตำรวจดูเด็กในตัว
ให้ตำรวจนี่ต้องให้ตำรวจเช็คของในตัวผมก็ได้เนี่ยไม่เหลืออะไรเลยเนี่ย ผมไปปล้นเขาจริงเนี่ย
เดินเดินแยกมาทีละคนนะ
โอ้ยปล้นเขาจริงของผมเต็มตัวแล้ว
โอเคเจ้าหน้าที่พุทโธขออนุญาตตัวนะครับ
ครับ
คนมาทางนี้เลยก็ได้ครับ แพ้คนตัวนะครับเจ้าหน้าที่สีนะ
ครับ
ไปครับไปเถอะนครบาลอะ
โดนบุกรุกนะครับ5,000บาท10 นาที
ไปได้แล้วไป ไว้ออกมาค่อยเจอกัน
ขออนุญาตส่งตัวนะครับ
ค่าปรับ5,000นะครับขออนุญาตใส่บิลนะ ขออนุญาตเช็คบิลครับ อันนี้บิลเกิน30,000นะครับขออนุญาตใส่เต็มเวลานะ30 นาทีนะครับ
เจ้าหน้าที่พุทโธขออนุญาตตัวนะครับ
ไม่ต้องค้นแล้วครับใส่เต็มเวลาไปเลยไป อีกหนึ่ง
ผมบ้างเต็มเวลานะครับ
ไม่ต้องเช็คบิลด้วย
ก็นิดหน่อยพอละ
โอ้โห
มันจะรีบมาเช็คบิลไง
อืม
โอ้โห
จะรีบออกมาเช็คบิลอ่ะ
ไม่ต้องกดให้กูชอกช้ำหรอกตลอด
อันนี้โดนแบล็คลิสต์หมอแล้วนะเนี่ย
ต้องใส่ผมนานละ
ไม่เป็นไรครับผมจ่ายหมอไปแล้วครับแต่ไม่ได้กดจ่ายตรงนี้
ขออนุญาตส่งครับ
ครับผม
คนนี้เขาอยู่ในเปใช่ไหม
ใช่คนนั้นไม่โดนอยู่ในเป
ไม่ใช่ครับ คนนั้นอยู่ในเปครับ
นครบาลสั่นด้วยออยเมื่อกี้มันสั่นด้วยเราบอกว่า นอนบ้างอย่าร้องแล้วแม่งก็ตัดสินใจกลับไปว่ามันคิดดีแล้วถ้ามันแจ้งต่อ
กูก็ไอ้นี่ไงมันจะแบบมันจะไม่เอาแล้วกูก็เลยบอกว่าเอ้ยจับเลยตลอจับเลยจับเลยครับถ้าอย่างเงี้ยจับเลย
ทีแรก ทีแรกถ้ามันไม่เอาต่อก็
นะเดี๋ยวมันสั่นไอ้เหี้ยต้องไม่มันสั่นต้องอย่างงี้สิ อ้าวตลอลืมยึดโทรศัพท์
จะกี่นาทีอ่ะ
ที่30เต็มไอ้เหี้ย
ใครช่วยเราได้อะพี่ทีเนี้ย
ฮะเราออกกันเลยเราออกเลยอ่ะ
สวัสดีจ้า
แล้วทำไมมึง
เฮีย
พี่จ๋า
โดนบุกรุกอ่ะมึงไหนบอกมึง
คือ
ครึ่งชั่วโมง
ไปเป็นนักฆ่าไง
เอาพี่สมชายพังดิ
เอ่อไม่ใช่คือมันไม่ใช่โดนบุกรุกครับพี่คือ
บอกเขามาคุยข้างหรือว่าดิอยากคุยด้วยอ่ะ
เรา พี่มาคุยข้างรั้วพี่มาคุยข้างรั้วคุกมาพี่มาเดี๋ยวผมออกไป
หน้าคุกอ่ะรั้วหน้าคุกอ่ะ
คุณทอมไปด้วยแป๊บนึง ไปลุงทอมไป
แต่เหมือนจะเป็นเรื่องว่ะพี่
เรื่องใหญ่เรื่องโตบอกเขาไป
เหมือนจะเป็นเรื่องอ่ะอันนี้เป็น
มีนีออนมา
เรื่องใหญ่เรื่องโต
เรื่อง
อยากคุยด้วยอ่ะอยากคุยด้วยอ่ะบอกเขาว่าคุยเลยดิ
นะพี่ พี่มาหน้าคุกนะพี่มาหน้าพี่มาหน้าคุกนะ
เออโอเค
โอเคพี่
ได้เวทอะไอ้ไปอ่ะ
ไอ้ไปมันโดนไอ้นี่ไงมันหอบเปไง
ไปมันรอดเนี่ยมันโดนห่อ
อ๋อ
คือถ้ามันไม่สู้เราก็จะให้เขาเรียกเงินมัน
เออ
<laughs> เราก็จะให้เขาเรียกเงินมัน
ไอ้เหี้ยเฮ้ยแล้วไม่ถ้ามันไม่สู้เราให้มันไปหาตัวไอ้แก๊งเฮียนั่นเป็นแก๊งไหน
เราถือว่าเรา ใช่ไอ้เหี้ยแล้วมันต้องกระทืบไอ้สัตว์
เออ
ก็ถือว่ามึงช่วยกันนะมึงช่วยกันนะอันเนี้ยมึงช่วยกันนะ
เออเหี้ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกันอยากมีปัญหาไงก็จัดให้ได้
ไม่มีปัญหาอะไรกันนะแต่อยากมีปัญหาไง กูเลยตอนแรกมันจะไม่เอาแล้วกูก็เลยบีบไปหน่อยก็จับเลยครับตลอดจับเลยครับก็อยากคุยอ่ะไอ้เหี้ยเพราะถ้าคุยเดี๋ยวแม่งจบที่แบบสั่นนี้ไม่ได้ แล้วพอมันโดนเสียงผมแบบเสียงผมกวนตีนนิดนึงไงเออแบบงั้นผมแจ้งจับก็ได้ครับอย่างเงี้ย มาละเรื่องมาละ อยู่ดีๆมาฝั่งนี้ดิเผื่อเขารอฝั่งนี้มาดิ
แต่เวทอะ หายไปไหนอะตายเหรอ
ไอ้เวทน่าจะคอหักไอ้เหี้ยดูทรงละ
มันลงมาแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ
เดี๋ยวมีส้นตีนมารอด้วยเหรอ
มีเหรอ
ไงพี่สมชายโหลพี่
เอามาดีเล่าดิเล่าให้พี่สมฟังดิ
เล่าเลย
เหตุการณ์เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังคร่าวๆก็ได้พี่
อ่ะมีอะไร
เรื่องไงอยู่ว่า
พูดไป
คือว่าทีแรกอ่ะ ผมไป
สวัสดีครับลุงทอม
ผมว่าไงพี่ผมก็เลยไปทำรถตู้จับเด็ก ผมก็ไปขับรถตู้จับเด็กอ่ะแต่ว่า คือเมื่อคืนอ่ะรถตู้อ่ะผมขับไปมันชอบมีคนมาขึ้นใช่ไหมพี่แบบอยู่แม่งก็ขึ้นอ่ะไม่มีอะไรอ่ะอยู่ก็ขึ้นใช่ปะผมก็เลยเออนึกอะไรออกละแม่งเอาเนี้ย ไปไล่ขับดูว่ามันจะมีคนขึ้นดีมันก็ ไล่ปกติจนแบบว่าจะไปซื้อของแล้วเจอคนก็เลยแบบว่าแวะระหว่างทางก็เลยปล้นมัน แล้วก็หอบเปมันเพราะว่าปล้นไม่ได้ใช่ไหม แล้วก็เลยเรียกเพื่อนมา เรียกแบบว่ากดเคสเพื่อนนะพี่
อืม
บ้านแก๊งอ่ะก็ได้มีบ้านแก๊ง คือกลุ่มหนึ่งกลุ่มแรก มันก็มากับพวกผมมันก็มากันโคตรเยอะแล้วก็สู้ผมไม่ได้รอบแรก แล้วก็ ขับตามมารอบสองพวกผมก็ไป ว่ายน้ำไปทางบ้านนครบาลใช่ไหมแล้วก็ไปเล่นในโซนบ้านนครบาลเพราะว่ามันไม่ใช่นครบาลนะ ผมก็เลยไปเล่นในบ้านนครบาลแบบว่าทำเหมือนแบบให้มันงงอะว่าเป็นคนหรือว่านครบาล
อืม
แต่มันก็รู้ว่าไม่ใช่มันก็รู้ว่าไม่ใช่คนนครบาลนะ
ใช่มันรู้มัน
มันบอกว่ามันได้ยินเสียงแล้วมันบอกว่ารู้แล้วว่าเป็นใครมันก็บุกขึ้นมากระทืบผมอีกปุ๊บ
ตะโกนมามันได้ยินเสียงแล้ว
พอกระทืบเสร็จปุ๊บเจ้าของบ้านจะอยู่ก็ผมไม่รู้ มันก็ บอกให้เจ้าของบ้าน แจ้งจับ แล้วไอ้นครบาลมันก็แจ้งจับพวกผมก็มาตื่นที่สอนอใช่ไหมพี่ ตำรวจบอกว่าตำรวจบอกว่านครบาลมันแจ้งจับพวกผม ผมก็เลย ถามว่ามันจะแจ้งจับผมทำไม เพราะผมไม่ได้มีอะไรกับมันแล้วสักแป๊บมันก็มาใช่ป่ะผมก็คุยกับมันว่าเอ้ยแจ้งจับทำไม
พี่
ไม่เราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแจ้งจับเพื่ออะไรบอกว่าผมเอาไปบุกรุกบ้านมัน ก็คือ ผมถามว่าก็คือจะ แจ้งจับใช่ไหมเพราะเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแต่ถ้าอยากมีปัญหาก็จัดให้ได้ แล้วมันก็เงียบไปแป๊บหนึ่งพี่ แล้ว มันก็ตัดสินใจแจ้งจับต่อเลย
นครบาลใช่ปะ
ก็คือนครบาลทีแรกอะไอ้กลุ่มที่มันกระทืบผมไม่ใช่นครบาลพี่ แต่ไอ้คนที่กระทืบพวกผมอะไอ้นครบาลมันบอกว่าไอ้นั่นอะ ให้มันแจ้งจับเพราะว่าพวกผมเป็นโจร ทั้งที่มันก็ไม่ได้รู้ไงว่าความจริงหรือเปล่า มันก็แจ้งจับมันจะเป็นคนดีพี่ จะเป็นคนดีอ่ะ
อีกกี่นาที
30ไปดิพี่ผมอะ
บุกรุกบ้านนะที่บุกรุกบ้านเลย20ละ แล้วตำรวจมาฟังทำไมเนี่ย
ผมก็ไม่รู้หรอก
ตำรวจ
มาสืบคดีครับ
แต่ผมว่ามันต้องรับผิดชอบอะพี่
เดี๋ยวไปคุย
เฮ้ยลุงทอม เชี่ย
รอเดี๋ยวไปคุย
ลุงทอมไปทำงานอะไรมา
ไปสร้างบ้านมา
ผมยาวขึ้นเลยนะเนี่ย
โอ้โหสร้างบ้านมาเชี่ยจิตรกรฝาผนังซะแล้วไงเดี๋ยวนี้ กินอะไรยัง แล้วจะก
แต่ไม่รู้
กินแล้วกินแล้ว
ลับมาเลยปะเนี่ย
ไอ้กลุ่มนั้นเป็นกลุ่มไหนพี่
ใช่ไหมบอยเดี๋ยวอันนี้หน่อยอะไรนะเคลียร์เรื่องของอันนั้นน่ะ
ได้ ยาไงเดี๋ยวเอายาให้น้องๆมันด้วยเต็มตู้เลย
แล้วไอ้คนที่แทงมึงตายคือไอ้พวกที่มันไล่ตามมึงใช่ปะ
ใช่พี่คือไม่รู้ว่าเป็นแก๊งไหน
ใช่พี่
แต่ไอ้ที่แจ้งจับก็คือนครบาล ก็มันคือคนละแก๊ง
แล้วนครบาลมาแทงมึงในบ้านปะ
ไม่แทงพี่มัน
หรือว่าพวกมันแทงไม่แทง
คือผมตีไอ้พวกนั้นเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็บอกว่าไอ้นั่นอ่ะ
เดี๋ยว
สั่งให้แจ้งบุกบ้านเพราะว่า
มาเอาคืนนี้นะลุงทอมเดี๋ยวฝากไว้ที่ตู้ลุงทอมไอ้ลุงทอมกลับมาเล่นยังเนี่ย
พวกเราคือโจร
กระซิบนะ
กลับแล้วกลับแล้ว
ผมก็ย้ำถามว่า
โอ้ยเยี่ยม
จะแจ้งจับทำไมเพราะว่าเราไม่ได้มีอะไรปัญหาอะไรกันมันก็บอกว่าก็คนบุกรุกบ้านผมผมก็บอกว่าแล้วถ้า มันมานอนบ้านเราบ้างอย่างเงี้ยผมก็บอกอย่าร้องแล้วกันผมก็บอกว่าอย่างเงี้ย
เดี๋ยวล้อมมึงออกมา แค่นั้นแหละ
แต่คุยกันคือโจร
โจรอะไรใครเป็นโจร
โดนอะไรครับพี่ก็จะจับอย่างเดียวเลยไม่ฟังไม่สนหน้าอินหน้าพรมอะไรเลย
เออ
คือ ประชาชนเขาร้องเรียนนะครับว่าไอ้รถตู้จับเด็กอะ ไปไล่ปล้นครับหลายเคสเลย
ไม่ได้ไล่ปล้น
เออ
เขาขึ้นรถเพื่อนมาเอง
ไปหลอกให้เขาขึ้นรถ
หลอกอะไรมันขึ้นเองป่ะ
เออ
แล้วก็พาเขาไป
เขาสมัครใจ
แบบไปปล้น
ไม่ได้หลอกเลยเขาขึ้นของเขามาเองเลย
อยู่ก็กดอยู่ก็ขึ้นรถผมมา
อันนี้ยังไม่หมายเรียกนะผมว่าจะเรียกคุณอยู่
คนบ้าอะไรมาขึ้นรถคนอื่น
แล้วก็ลดหน้าขึ้นซะด้วยดิ
ขึ้นรถคนอื่นไม่ได้รับอนุญาตใช่เรื่องป่ะ ไม่ติดแบบเดียวเองเหรอ
เออไอ้เหี้ยแต่
พี่สมบัติครับพี่
ผมติดอย่างนานเลยอะไอ้เหี้ยผมติด30
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นาทีเต็มอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
ไม่ลดเลยอะ
พวกมึงมีไม้อะไรเนี่ย
มีแล้วไอ้พี่อ๋อไอ้พวกนั้นเหรอ
มีไอเวทมีไม้
ไอ้เวทมีแล้วพี่
ไอไปคอนบอกสาม
อันนี้กลับมาเต็มที่ไหมเนี่ยลุงทอมเต็มที่ป่ะรอบนี้เต็มที่ป่ะ
เอาง่ายๆเต็มไม่เต็มคือลุงทอมปลูกบ้านเพื่อมาเล่นเกมอ่ะ
ใช่เหรอ
โอ้โห
โอ้
ไม่ใช่จะอันนี้แล้ว
มึงก็คิดแล้วว่าเขาเต็มที่หรือเปล่า
จะอะไรนะครับ
ไม่จะใช้ชีวิตคู่แล้ว
เฮ้ย
เอ้ย
อกหักเหรอ
ผมก็อยากมี moment แบบนั้นอยู่เหมือนกันผมเคยใช้อยู่นะชีวิตคู่อะ
ลุงทอมอกหักเหรอน้อง
ไม่อกหักไม่อกหัก
แล้วผมไม่ได้ใช้ชีวิตคู่อย่างเดียวด้วยตอนนั้นน่ะ
ก็ลุงทอมบอกว่าไม่ได้ใช้ชีวิตคู่แล้ว
ลุงทอมผมจะบอกให้ ผมโดนคู่ชีวิตใช้ด้วยตอนนั้นน่ะ
อืม
โห
ลำบากอยู่
เนี่ยเหนื่อยนะโดนคู่ชีวิตใช้นะ
เหนื่อย เหนื่อยเลยเหี้ยล้างหม้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ไม่ยังไงนะลุงทอมหมายถึงว่า
ปลูกบ้านจะแต่งงานไง
โอ
เฮ้ย้
ไอ้ผมชวนไหมเนี่ยชวนไหมเนี่ย
โอ้ยยินดีด้วยครับลุงทอม
เอาจริงๆลุงทอมแต่งงานจริงปะเนี่ย
จริงปะเนี่ย
จริงจริงจริง
ลุงทอมมีเมียแล้วเว้ย
ไปนะเนี่ยไปนะเนี่ยที่ไหนที่ไหนลุงทอมแต่งที่ไหนแต่งที่ไหนบอกได้ไหมบอกได้ไหม
ชวนลุงยังอ่ะชวน
เชียงใหม่เชียงใหม่
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
ลุงยัง
เจออีกครั้งที่เชียงใหม่ยังไม่อยาก
ที่ไหนนะลุงทอมที่ไหนนะ
เชียงใหม่
จะกลับไป
ไปปะล่ะพี่สมพี่ไปเปล่า
วันไหนอ่ะช่วงวันไหนช่วงวันไหน
ยังดูเลิกดูพวกโควิดเลย
ดูเลิกยังครับ
โอ้โห
โอ้ดูโควิดด้วย
อ๋อ
ไอเดี๋ยวผมเอาไปฝาก
อะไรไปฝาก
หมายถึงไม่ได้
เอาอะไรฝาก
หมายถึงของฝากนะ
ทำไมถึงโควิดอะ
โควิดอ่ะ ไม่เอาดิ
เฮ้ยลุงทอมจะแต่งงานว่าแต่งไงก็บอกด้วยละกัน ผมไปนะผมไปนะผมพูดจริง
อ่า ได้ได้
ไปเที่ยวอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันคือ feel เกษียณของกูเลยนะเว้ยนะ
โอ้
ใช่เหรอพี่อมแต่งงานยัง
ยังครับเนี่ยพี่แบบคิดอยู่เว้ย
โอ้ยดูเขาก่อนมีใครเอาเปล่าเนี่
เอาเว้ยพี่
เออ
ยดูเขาดิ
พี่โอ้โหใจเย็นครับ
พี่จะ 50อยู่แล้วนะพี่ดู
ไอใช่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 คนนั้นป่ะที่
โอ้โหพี่ดู
พี่บอกว่าเขา
เกินไปหรือเปล่า
ที่เขาด่าพี่ว่าเฮียเล่นแต่เกมอะไรเงี้ยเขาใช่ป่ะ
พี่ โอ้พี่ด่าพี่อย่างนั้นเลยเหรอก็ความสุขหรือเปล่าแค่ความ
พี่จะ 50อยู่แล้วนะ
เดี๋ยวพี่เพิ่ง 29 ครับพี่เพิ่ง29
สุขเราไม่ใช่สาวใช่ป่ะ
อะไรพี่มายิบกง29อะไรพี่เท่าผมไม่ใช่หรอก
29 ครับ
พี่บอกพี่จะ50อยู่แล้ววันนั้นน่ะ
ไม่ใช่หรอกพี่จะมาเท่าผมได้ไง
โอ้โห
เหี้ยความฝันพี่ว่าแบบว่าปลูกบ้านตรงสวนทุเรียนอ่ะแล้วก็แบบมานั่งเล่นเกมบั้นปลายชีวิต
ใช่เหรอเอางี้ถามจริงพี่29จริงเหรอ
นั่งเล่นเกมใต้ต้นทุเรียนโดนทุเรียนหล่นใส่หัวตาย
ใช่แบบอยู่ในสวนอะไรเงี้ย
อ่ะพี่ดู พี่29เองเหรอ
29ครับผม 29ครับ
เฮ้ยเอาโอมเพื่อนเฮ้ย
อ่าได้ครับบอยน้อง
ได้ครับเพื่อน ได้เพื่อนโอมเดี๋ยวเจอกันเลยเดี๋ยวเจอกันข้างนอกเฮ้ย
น้องอะไรอ่ะ
<laughs> ถ้าพี่29พี่โกหกพี่จะตอแหลดิพี่
29 ครับ 29
รุ่นน้องนะอย่างงี้รุ่นน้องพี่สมชายนะถ้า
อ่า
รุ่นน้อง
ใช่ครับ
29
เออรุ่น
ใช่สวัสดีครับพี่สม
เออ
ใช่เหรอสมชัยเท่าไหร่นะ
32
โอ้
โอ้ยห่างกันไม่กี่ปีครับเป็นเพื่อนกันก็ได้
<laughs> ไม่ถึงหรอก
เออเขาเพิ่ง29อยู่เลย
20ต้นต้นใช้คำว่า20ต้นต้นดีกว่าหน้าเขาไม่แก่เลยพี่ใครบอกพี่สมว่า
28 27 26อะไร เอาง่ายๆเอาพี่สมชายกับตาบอยมายืนข้างกันอ่ะ
บอก เขาว่า 18 ตลอด อายุ 18
อะอะไรนะอะไรนะมาดี
บอกคนอื่น
เอามาดีพูดดิ
เอาพี่สมชายมายืนข้างตาบอยอ่ะคือดูรู้เลยอ่ะแม่งใครแก่กว่าทั้งที่อายุก็ไม่ได้แก่กว่า
โอเคพี่สมแก่กว่าชัวร์
เดี๋ยวนี้มันแหกคุกได้ปะ
ได้แต่ยากจัด
แจกได้ครับเนี่ยเดี๋ยวผมเดินไปเปิด
เออ กูแก่กว่าหน้ากูแก่กว่าทำไมอ่ะกูเกิดมาแล้วมันแก่แก่ตั้งแต่เด็กอ่ะ
ง่าย
เฮ้ยพี่โนถือมีดมาเลยว่ะ พี่โนใจเย็นพี่พี่โนพี่ชาย
ของจริงนี่เดี๋ยวพี่
พี่โนใจเย็นพี่ใครทำพี่วันนี้
เฮ้ยพี่โนเหรอ
ๆสวัสดีครับพี่โนสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
พี่น้องครับลุงทำจะแต่งงานพี่
โน่เดี๋ยวครับพี่
พี่ผมพี่
ลุงทำไปแต่งงานพี่โน
ทำไมพี่โนเปลี่ยนทรงผมมา
สวัสดีครับ
ช่วงนี้พี่โนแบบชุดแบบแต่งตัวแบบเนี้ยพี่โนโคตรซอยแบดเลยว่ะดู
พี่โนเดี๋ยวเราเตรียมตัวจองตั๋วเครื่องบินกันเลยนะพี่ลุงทำแต่งงานแล้ว
นะ
ลุงทำแต่งงานเชียงใหม่พี่
พี่ เตรียมตัวเลย
อีกนานอีกนานอีกนาน
จริงเหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราเตรียมตัวเลยพี่เรา
เมื่อไหร่
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวไปพร้อมกันเดี๋ยวไปรถกู
ยังครับยัง
โอ้ รถอะไร
ไม่ มีรถตู้
รถไฟเหมาไว้แล้ว
มีเอาผ่านอยู่นู้นมีที่เชียงใหม่มี
เย้มีเอาผัดด้วยดิเป็นไงเป็นไง
เดี๋ยวไปถึงเอารถมาให้ที่สนามบิน
ปีนี้ปะเนี่ยครับลุงทอมภายในปีนี้หรือว่าปีหน้า
น่าจะปีนี้ครับ
เฮ้ย
โอ้ยเอาแล้วยินดีด้วยครับยินดีด้วย อยากจะใช้ชีวิตคู่
แล้วลูกจะมีปีไหนครับ
ลูกมีอยู่แล้วเปล่าลุงทอมมีลูกแล้วปะ
ไม่มีไม่มียังใจเย็น
ไม่มีเหรอโอ้โหเอาลูก
มี
มี
ผมไปเลี้ยง
แต่งงาน
สองลูกไง
อ๋อ ของจริงจัดครับพี่ทอม
แต่งงานปีนี้มีลูกปีนี้เลย
ไม่รีบใช่ป่ะยังไม่รีบใช่ป่ะ
ยัง
อย่าเพิ่งรีบเลยเชื่อผม
ใจเย็นใจเย็น
แล้วมึงเข้ามาทำพี่อะไรกันในคุกน่ะ
โอ้เดี๋ยวมีเรื่องพี่โน
เห็นชื่อขึ้น
เรื่องพี่
รอเลย รอเลย
เรื่องมีอยู่ว่า
เดี๋ยวมีเรื่องเดี๋ยวพี่รอไปเลยหรอไม่ต้อง spoil เดี๋ยวรอแกไปฟังทีเดียวเลย
เออเราพาพี่โนไปเดือด
อารมณ์แกจะได้พุ่งหน่อย ไปพี่เดี๋ยวรอเลย
เออลองบอกพี่โนนิดนึง
นิดนึงนิดนึง
คือ นครบาลมันอยากเป็นคนดีมันแจ้งบุกรุกพวกผม
ใช่ถ้าตอนที่ผมก็ไม่ได้ตีกับพวกมันนะ
คือผมไม่ได้ไปยุ่งกับพวกมัน
ผมตีกับแก๊งอื่นนุ่น
อ้าว
แค่
แต่แค่ไปสลบแถวบ้านมันเฉยๆ
ไปอยู่ในบ้านมัน ใช่แค่ไปสลบบนบ้านมันเฉย
ที่จะเป็นแกล้งจับเฉยเลย ถ้ามันจะยอมก็จ่ายตังมาแล้วก็ไปลากหัวไอ้พวกนั้นอะ มาซะ
อ่าฮะ
ๆแต่พวกนั้นไม่รู้ว่าแก๊งไหน
อ่าอ่าอ่าพอเข้าใจอยู่
อ้าว